ดูครับ คันโฟ คันโฟ ปลามีแต่โตงามครับ
สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านมาหาอยู่หากินครับ ตกปลา ตกปลากดเนาะ อยู่หมายลับครับ หมายลับปากท่อ หมายที่น้อยคนจะรู้จัก น้อยคนจะฮู้ว่ามีปลา ลุ้นเบิ่งครับ มื้อนี้มาผู้เดียวครับ บรรยากาศเฮาก็ โอ้ย เป็นใจดี บ่ฮ้อนบ่อ้าว แต่ว่าฝนจะตกบ่ก็บ่รู้ <laughs> ตกมาก็แฮงดีครับ แฮงจะเย็นๆ เนาะ มื้อนี้เอาเบ็ดมาสองคันครับ คันหนึ่งผมจะตีถิ่มไว้ คันหนึ่งผมจะวัดมือเอา สิทธิ์หลายๆ คันเฮาก็มีสิทธิ์ได้แต้มขึ้นมาไวครับ
ดูครับ
แต้มแรกสวยๆ ปลากินไก่ครับ อยู่ครับ โอ้ อยู่ไกลๆ มีแต่ไซส์งามครับ สวยๆ มันคือเป็นกินดี แวะมาเบิ่ง
เรื่องมาเรื่อง
ครับ
เอามากัน
เนี่ยคันนี้ มันได้มีโตอยู่ เพราะมันอยากห่างๆ เนี่ย ปลามันขึ้นมาหลาย มีโตอยู่บ่พ่อ มีบ่
หายมันไปบ่ได้ มันหายมันแห้งก็มีอย่างมัน
ครับ
น้ำ หลายเดี๋ยวที่เสียน้ำมัน น้ำไป ให้บ่ไหวมันแห้งเลย
น้ำแห้งเอาอะไรเนี่ย ผมว่ามันสิขึ้นไปหลายเติบเลยนะ มื้อคืนนี่ แล้วทั้งเทิงนี่มันมีท่อบ่พ่อ
ตั้งแต่เทิงนี่บ่
ก่อนสิไหลไปห้วยสายนั้น
บ่ บ่ ยาวเลย
ยาวเลย ที่บ่ต่ำตรงข้าม
มีอยู่วางเดียวก็น่ากิน
ครับ
ไปฝากที่บริษัท แล้วส่วนมัน
ใช่ เรื่องไอ้เหี้ย
ของยังกับยัง
มันอยู่เกิด ผมว่าอยู่ ตัวน้อย
แล้วอย่างมาซิดกับรุ่นนี่ล่ะ
ครับ เป็นน้ำมืออะไรเจ๊
เออ ก็อย่าเอาเนี่ย มดแดงหยิบ
โอ้ ยามแลงบ่พ่อ
มันตับดังเลยลูก
ครับ
ตั้งตัวก่อน
แถวที่สามครับ ดึงแฮงๆ พี่น้อง แต่ว่าบ่อยู่ครับ แต้มสวยๆ มาอีกหนึ่งแต้มครับ อยู่ครับ คันฟู คันฟู ปลามีแต่โตงามครับ ติดปากในย่ามถึงครับ <laughs> ผมก็ว่าเป็นสายคือหย่อนๆ สวยๆครับ มันตุ๊บ แกนหนึ่งครับ สวยๆ ตัวน้อยครับ โอ้ รอจังหวะนี้มาโดนเลยครับ รอจังหวะสับ <laughs> โอ้ เกือบน้อยเดียวครับ เกือบหลุดเบ็ด ปลาห่างแล้วครับ บ่ใคร่ตอดเบ็ดเลย ผมว่าจะพาย้ายหมายลองเบิ่ง บางเทื่อมีหม่องซิด ผมว่าจะนำสายห้วยนี่ไปครับ อาจจะมีท่อหรือว่ามีหน้าฝาย ผมก็บ่แน่ใจ เพราะว่าผมบ่เคยไปจักเทื่อทางนี้เนาะ เฮาบ่ไปเฮาก็บ่ฮู้ครับ บ่แน่เด้ บางเทื่อมีหมายเด็ดๆ บางเทื่อมีปลา เบิ่งปลานำกันครับ หมายนี้ของเฮา ปลากด 10 โตครับ ได้อยู่เด้ล่ะ ส่ำกันกับคราวที่แล้วเลย อันนี้หมายเดียวเนาะครับ คราวที่แล้วเฮาย้ายสองหม่องสามหม่อง หมายลับ <laughs> แต่ว่าพูดถึงก็พออยู่พอกินแล้วล่ะครับ ผมหังอยากไปต่อ ลองเบิ่ง ไปนำสายห้วยเลยครับ ขี่รถไปเลาะๆ ขอบสายห้วยไปนี่แหละ เฮาบ่ไปเฮาก็บ่ฮู้ เทื่อพ้อหม่องเด็ดๆ ไปครับ ลุ้นนำกันต่อ สุดจัดปัดครับ ไปบ่ได้จ้อย น้ำท่วม นี่ครับสายห้วย ทางไปทางนี้ ต่อหน้าเฮานี่ น้ำท่วมครับ ตรงนี้ก็น้ำท่วม ไปต่อบ่ได้ สงสัยจะได้ถอยคืนครับ แต่ว่าผมจะลองไปซิดเบิ่งทางหลังอยู่ครับ มันจะเป็นน้ำไหลพอเอื่อยๆ นี่แหละ บางเทื่อมีโตก็บ่แน่ใจครับ นี่ครับ ผมว่าจะซิดลองเบิ่ง บางเทื่อมีโต คิดว่าหม่องนี้มันน่าจะเป็นท่อเนาะครับเนาะ บัดทีนี้น้ำมา มันก็เลยขาด เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นถนนข้ามไปพุ้นครับ น้ำขาด <laughs> สิลองมึงครับ เทื่อมีแต้ม เทสเบิ่งสามสี่ไม้ครับ เงียบกริบเลย สรุปว่าบ่มีแต้ม บ่มีปลาครับ บ่เป็นหยังครับ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ละเฮา ได้พออยู่พอกินแล้วล่ะ เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดเมนูครับ พ้อกันอยู่บ้านครับ เมนูเส้นครับ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เอาปลากดเฮ็ดนี่ ผมคิดว่าน่าจะแซ่บอยู่ครับ เนื้อน่าจะคือปลาดุกนั่นแหละ น้ำยาขนมจีน โอ้ ปลามีแต่ตัวอ้วนๆ มันมีไข่พร้อมบ่
มีอยู่ลางตัว
มันยุ่ยๆ เลยครับ แซ่บแน่นอนนี่ มันปลาดุกดีเนาะ ลองมึงครับ ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อ รสชาติจะเป็นจั่งใด จั่งถ้าเบิ่งบาดนี้ แซ่บคือปลาดุกบ่ เพราะว่าปลาอิหยังเฮ็ดก็แซ่บคือเก่าล่ะวะ
แต่ปลากระป๋องก็ยังแซ่บ
เออ <laughs> ตำเครื่องก่อนครับ
เครื่องเฮาก็มีพริก ข่า ตะไคร้ กระเทียมเนาะจ้ะ อันนี้สูตรแพรว สูตรทางบ้านแพรว
กระชาย
กระชาย หอมแดง คันมีขิงนี่ ใส่ขิงไปจักหน่อยนี่สิหอมละมุนจ้ะ
โอ้ มีไอ้นี่พร้อม เลือดบ่
แม่น
กับลูกชิ้นเนาะ คักๆ ปานนี้จะเล่นอาหารอีกแล้ว เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟ หอมหอมหอม กินเส้นแลงนำกันครับ <laughs> บ่แม่นข้าวแลงนี่ เส้นแลง <laughs> ฝนตกแล้วครับ โอ้ เย็นสบาย บรรยากาศค่ำๆ แลงๆ ฝนทื่นลงมาอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาน้องแพรวไปเมี้ยนปลากดอีก <laughs> น้ำกำลังไหล ปลาหาย ปลาราคาแพง ปลากินง่าย กินบ่เบื่อครับ ปลาเนื้ออ่อน โอ้ สวดจานเลยบ่
จานเลย
ครับ อุ้ย มา มาครับ มา กินนำกัน เมนูง่ายๆ เฮามื้อนี้ ผักกะหล่ำถั่ว
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยกินข้าวเลยเนาะ กินแต่เส้น
กินแต่เส้น นี่ล่ะจั่งกินง่าย กินง่ายย่อยง่าย หิวอีกคือเก่า <laughs> รอบดึกต้องจัดอีกครับ เพราะว่าน้ำยาเฮาเต็มหม้อ เคิ่งหม้อเลย น้องแพรวจัดหนักเลย
จ้า
ปลาจักโต ปลาสี่โต
ปลาสี่โต
เออ เน้นน้ำไว้ก่อน
เต็มๆ เลย
แต่ความจริงปลาเฮาก็ได้หลายอยู่เด้ล่ะ ใส่ส่ำนี้ก็เอาละครับ เดี๋ยวยาเฮาก็จั่งเฮ็ดใหม่ แต่ว่านี่ก็ โอ้ ได้อีกสองมื้อนี่นี่ กินแนวใหม่ไปนำ
มื้ออื่นก็เบิดแล้ว
เออ เสร็จน้องแพรวเบิด นี่แหละครับ หาได้มาเฮาก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ได้สองคาบเด้อปลามื้อนี้ ไว้ถ้าทอดใส่บาตรไปนำ
ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงใส่หน่อไม้ส้มไปนำ
บาตรเผ็ดๆ ไปนำ
เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้า เฮาแกงใส่หน่อไม้ส้มไปเหรอ
แกงแล้ว
แกงแล้วบ่
ที่เฮาได้สามตัวนะ
ได้ อ๋อ ได้ปลาไอ้ขาวน้อยนำบ่
เออ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวรอบหน้าครับ ผมจะพาเฮ็ด โอ้ จักสิได้บ่ทันได้ละ <laughs> ปลาก็ได้ รอบหน้าว่าซั่น เออ ต้องได้ล่ะแหม เออ หมายเก่าหมายลับเฮานี่แหละครับ เดี๋ยวไปลุยนำกัน บ่มีไผฮู้ เฮาก็ไปอักเอาอยู่นั่นแหละ
สิได้ไปนำอีกบ่พุจ้า
คันแม่นฝนบ่ตกก็สิให้ไปนำอยู่ดอก เนาะ กินหลายๆ เอาท่าเล่นบ่
แซ่บจ้า แซ่บ มา มาจ้า กินเส้นนำกันจ้า
เอ้า
เอ้า เอาเจ็ด โอ้
เพิ่นหอมแล้วติ โดดพะวอขึ้นมา ว่าไปกินหัวอาหารลูก ช่วงนี้ฝนก็เร่งๆ เนาะครับ ตกได้ตกดี ตกอยู่ตลอดเวลา ชุ่มฉ่ำไปเบิดเลย ก็ดีสำหรับเฮา ปูปลานาเงี้ยวก็หลาย ฝนมาปลาก็มา ปลาก็มี แต่ว่านำไฮ่นำนานี่ยังบ่ทันได้มีดอกครับ นี่ก็ยังโตน้อยๆ อยู่ ไว้จักหน่อยให้เขาใหญ่ก่อน ช่วงนี้เฮาล่าปลากดไปก่อน สิบ่เหี่ยจานซะบ่
จักเอา
ของอ้ายต้องกะละมัง จั่งแม่น <laughs> ยังบ่เหี่ย ครับ มา มา อันนี้เอิ้นอีก กินนำกัน แซ่บๆ ครับ พอดี พอดี
จางบ่ เผ็ด
พอดีแล้ว แต่ว่าจวดอยู่ อยากจะเผ็ดหน่อยนึง ย่านได้อีกจานหนึ่งอยู่ครับ ลุงส่ง
คันบ่เผ็ดก็เป็นบ่จี๊ดจ๊าดเด้
ครับ ครับ
เผ็ดส่ำใดก็แซ่บ
เดี๋ยวรอบหน้าเฮาใส่นิ้วไก่เนาะ
ตีนไก่ นิ้วไก่
แต่ตีนไก่ก็แซ่บคือกันเด้
แม่น ต้มเปื่อยๆ เนาะ
แม่น
ขนมเส้นน้ำยาตีนไก่นี่ โอ้ย เบิดเท่านั้นจ้า แซ่บ
ซดได้คำน้อยๆ แหละครับ นี่เฮีย เดือด กินคำใดก็แซ่บยามนั้น <laughs> เดี๋ยวลาพี่ลาน้อง กินข้าวปุ้นก่อนบัดนี้ครับ คืนเอาให้สะใจก่อน <laughs> เอา มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาอยู่สม่ำเสมอเนาะครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่จ้า
เอาจังซี่เลยครับ สะใจ